ดีค่ะทุกคน ตอนนี้นั่งอยู่กระท่อมน้อย <laughs> ข้างนอก ไม่ได้นั่งข้างในนะคะ เพราะว่า ข้างในยุ่งๆนิดหน่อย ก็เลยตื่นมาก็เลย <laughs> มานั่งอยู่กระท่อมน้อยข้างนอกจิบกาแฟดำ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ชงมัทฉะกับ ชง lemon honey นะคะ เพราะว่ามัทฉะกับ lemon honey คือแบบว่าหมดแล้วหมดทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยเพิ่งตื่นอีกตามเคย <laughs> ชีวิตชิลเนาะ <laughs> ตื่นแบบว่าบ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย อ๋อจากคลิปที่บอกว่าทำไมในคลิปถึงพูดว่า ชาเขียวใช่ไหมชาเขียวอ๋อที่ไม่พูดว่ามัทฉะเพราะว่าคุณตาคุณยาย คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาแกไม่รู้ว่ามัทฉะคืออะไรแต่แกรู้ว่าชาเขียวแต่คือถ้าเราชงแบบนี้แกจะรู้ว่าเป็นอ๋อชาเขียวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเรียกมัทฉะแต่พวกนางเรียกว่าชาเขียวนะคะก็เลยพูดให้พวกนางเข้าใจ ก็ให้พวกนางเข้าใจเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าบอกว่ามัทฉะพวกนางจะไม่รู้ว่าคืออะไรไงคะก็เลยพูดว่าชาเขียวเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงคือ มีหลายคนไม่หลายคนหรอกคุณแม่เนี่ยแหละคุณแม่ช่างสงสัยคุณแม่จำไหม <laughs> คุณยายจำไหม <laughs> ถามว่าเราจะรู้ได้แต่ละวันได้ยังไงว่าเราจะกินน้ำพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสูตรง่ายๆเลยก็กิน ง่ายมากๆไม่ต้องคิดเยอะก็คือกินตามที่เราอยากจะกินนั่นแหละ <laughs> ง่ายไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางที่ดีก็คือกินให้ได้ประมาณแบบ 2-3 ลิตรก็คือแบบถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ประมาณ3ขวด ถ้า 1.5 ลิตรใช่ไหมนั่นแหละก็กิน2ขวดใหญ่นะคะทุกคนถ้าเป็นขวดน้อยก็500มิลลิลิตรก็กินไป4ขวด5ขวดอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะกินแต่ถ้าจะให้ รู้แน่ๆก็คือเอาน้ำหนักตัวของตัวเองคูณกับ 0.033 นะคะแล้วก็เราจะรู้ว่าเนี่ย วันหนึ่งเราต้องกินน้ำต้องดื่มน้ำเท่าไหร่สมมุติว่าหนัก57อย่างเงี้ยก็คูณ57คูณ 0.033 เข้าไปก็จะได้เท่าไหร่ ก็จะได้ 1.8 มิลลิลิตรนะคะนั่นแหละคือปริมาณน้ำที่เราจะ ต้องกินในแต่ละวันให้เพียงพอแต่ว่ามันก็ไม่แน่นอนนะทุกคนเพราะว่าถ้าคุณป่วยอยู่ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าไดเรีย อ๋อท้องร่วงท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่สบายคุณต้องกินน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะประมาณแบบ1 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยก็คือ2ขวดเล็กน้อยนั่นแหละ2หรือว่าขวดใหญ่แบบ ขวดใหญ่ 1.5 ก็กินไปแบบ1 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้าไปเพราะว่าร่างกายเราสูญเสียน้ำเนาะแล้วก็ไม่สบายน้ำมันจะช่วยลดความร้อนอุณหภูมิในร่างกายแล้วขับไข้ออกมานะทุกคนนั่นแหละเนาะ ก็นั่นแหละ หลายๆคนก็ถามมาอีกเหมือนกันว่าโอ๊ยสูตร อยากขอสูตรsorry ค่ะ ขอสูตร chicken spicy honey หน่อย จะไปทำให้หลานๆกินอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนถามมาเนาะแล้วก็ อะไรนะ lemon honey ทำให้ใหม่หน่อยได้ไหมวิดีโออะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคเดี๋ยวทำให้ค่ะ แต่ว่าเราจะมีสูตรใหม่นะคะทุกคนอือฮึ เดี๋ยวจะทำให้ตอนเย็นนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราจะจริงๆก็จะทำเก็บไว้เหมือนกันเพราะว่าหมดแล้ว ดื่มหมดแล้วเมื่อคืน เมื่อคืนไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำคลิปเลยนะ <laughs> หลับค่ะ ถ้าอย่างนั้นเจอกันตอนเย็นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวทำ lemon honey สูตรใหม่ให้ทุกคนเนาะโอเค เจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดื่ม กาแฟดำ ใส่มะนาวก่อน อย่าลืมนะ กินกาแฟดำใส่มะนาว อย่าลืมดื่มน้ำตามเยอะๆ แล้วก็ล้างปากให้สะอาด เดี๋ยวฟันจะกร่อนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะตอนเย็นๆ บ๊ายบาย